สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวโอ้ หนักมากเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกระถาง12 12ตามไม่รู้ต้นคือกระถางที่ใหญ่มากนะคะคือหนักมากนี่นะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวดูลายเป็นด่างชมพูนะคะเป็นด่างชมพู กอแน่นๆมากกอแน่นมากนะคะอันนี้น่าจะมีอยู่ในนี้เราผ่า ตาชิ้นตานะคะ ประมาณ7นะคะ7ตาตอนนี้น่าจะออกทุกตาเลยนะคะนี่แทบไม่เสียเลยนะคะเนี่ยนี่เราก็เอามาใส่กระถางด้วยกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะจับแยกนะคะ จับแยกเราเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะนี่จับแยก ก็จะเป็นชิ้นตาที่เราผ่านะคะผ่าแล้วก็ เอามาใส่กระถางเดียวกันนะคะนี่ ออกทุกต้นนะคะออกทุกต้นประมาณ 7-8 ต้น ฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ นี่สวยงามมาก เราก็จะใส่พวก มะพร้าวสับแล้วก็แกบนะคะ แกบขาวนะคะแล้วก็มีใบก้ามปูอะไรเงี้ยค่ะมีผสมนี่สวยงามมากเลย ต้นใหญ่มาก นะคะ ด่างชมพูสวยงามมากเลย นี่นะคะเพื่อน ต้นใหญ่นะคะ ใหญ่มากปวดหลังเลยนะคะเนี่ย นี่สวยงามจริงๆ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวของเราถ้าแต่ก่อนนะคะโอ้โหน่าจะเป็นแสนตอนนี้ นี่สวยงามมากเลย นี่ โอ้ยหนักมากค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ อึ๊บ